เชียร์โพสต์ซึ้งถึงแตงโม ดีใจชีวิตนี้ได้เจอกัน เรามีอะไรคล้ายๆกัน เชียร์ ฑิฆัมพรเคลื่อนไหวล่าสุดร่ายยาวถึงแตงโมนิดาผ่านไอจีจะคิดถึงพี่ไปตลอดวันนี้พี่ทำให้เขาใจหายอีกแล้วนะ นี่มันถึงเวลาพักผ่อนจริงๆของพี่แล้ว ย้อนเล่าสุดซึ้งดีใจนะ ที่ชีวิตนี้เราได้เจอกัน เราก้าวมาพร้อมๆกัน เติบโตมาพร้อมๆกัน นั่งนิ่งมานานแล้วพี่อยากบอกอะไรพี่หน่อย เวลามันผ่านไปโคตรเร็วเลยพี่ว่าไหมตั้งแต่ประกวดกันมาพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่โคตรชิลเลย ใครจะอะไรพี่ก็ชิลๆของพี่ เออดีฮะ จนมาเล่นเป็นจาด้วยกัน ถึงได้รู้ว่าเฮ้ยคนนี้ชิลจริง นึกว่าเปรี้ยวๆคุยยาก แต่จริงๆแบบโคตรแมนเลย ใจโคตรได้ เล่นบ้าเล่นบอลเหมือนผู้ชาย จะโตแค่ไหนก็ทะลึ่งทุกครั้งที่เจอเหมือนเดิม ใครมันจะเป็นแบบพี่ พิมพ์ไปก็คิดถึงพี่โมอ่ะพี่โม ช่วงหลังๆถึงจะไม่ค่อยได้เจอ แต่พี่รู้อยู่แล้วว่าน้องก็อยู่ตรงนี้ตลอด เรามีอะไรคล้ายๆกันเนอะ เริ่มมาพร้อมๆกัน ประกวดก็ประกวดด้วยกันละครก็เริ่มเล่นมาด้วยกัน เชียร์มีม้า พี่ก็มีพ่อโสมากอง พี่เหมือนพี่สาวคนนึงเลยรู้ปะ ม้าก็ห่วงพี่เหมือนลูก ยิ่งตอนอุบัติเหตุพี่ทำเขาใจหายนะ แต่พอพี่อยากกินเยลลี่ ก็ต้องให้เขาป้อน เราก็ยังขำกันออก เพราะปากยังบวมตุ่ยอยู่เลย หรือเคี้ยวและชอบมาให้ดม เชียร์จำได้หมดนะเว้ยพี่โม เวลาที่เราทำอะไรหนุกๆด้วยกัน นึกแล้วมันก็ยิ้มนะพี่ แต่วันนี้พี่ทำเขาใจหายอีกแล้วนะ นี่มันถึงเวลาพักผ่อนจริงๆของพี่แล้วหรอเชียร์แค่อยากบอกให้พี่รู้ว่าดีใจนะที่ชีวิตนี้เราได้เจอกัน เราก้าวมาพร้อมๆกัน เติบโตมาพร้อมๆกัน และวันนี้ดีใจได้เห็นคนห่วงพี่เยอะเลยพี่โม คนรักพี่โมเยอะมาก แบบที่พี่คาดไม่ถึงแน่ๆ เชียร์ดีใจกับพี่นะ โดยเฉพาะพี่เบิร์ตดีใจที่ได้เห็นพี่มีความสุขกับรักที่มีค่าแบบนี้ น้องเชื่อว่าพี่ต้องมีความสุขแน่ๆ ได้เวลาพักผ่อนแล้วพี่แล้วน้องจะไปส่งพี่ไปอยู่กับพ่อโสบนสวรรค์นะ คิดถึงน้องบ้างนะพี่โม เชียร์โคตรคิดถึงพี่เลยว่ะ ไม่ต้องกี่ปีก็รักหรอก จะคิดถึงพี่ไปตลอดเลย ฝากสวัสดีพ่อโสด้วยนะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ทางทีมข่าวก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ